GakuDesu สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทายตัวละครมาสค์ไรเดอร์กับเจ้า Akinator กันนะครับสำหรับใครที่งงว่าเจ้าตัว Akinator นี้มันคือเว็บอะไร มันก็คือเว็บให้เราไปให้ไอ้เจ้าตัวนี้ทาย สมมุติว่าผมตั้ง goal ไว้ตัวละครหนึ่ง แล้วมันก็จะยิงคำถามมาเรื่อยๆ ให้เราตอบตามความเป็นจริงนะ ให้มันใกล้เคียงกับตัวละครนั้นนะครับ แล้วมันก็จะทายว่าตัวละครที่เราคิดนั้นคือตัวอะไร พูดเราไม่เห็นภาพเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะมาให้เจ้า Akinator เนี่ยทายตัวละครมาสค์ไรเดอร์สัก 3 ตัวละกัน อยากรู้ว่า Akinator เนี่ยจะเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลย โดยมันจะมีโหมดอยู่ 3 โหมดนะครับ นั่นก็คือ Character Object แล้วก็ Animals นะครับ Character เนี่ยคือตัวละครบุคคลหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มีเป็นตัวเป็นตนนะครับ Object เนี่ยคือสิ่งของครับ Animal นี่ก็คือสัตว์นั่นเอง เราไปที่หมวดตัวละครนะครับ เพราะว่าเราจะมาทาย Kamen Rider นั่นเอง สำหรับ Kamen Rider ตัวแรกที่เราจะมาทายเนี่ย ผมอยากรู้ว่า Akinator เนี่ยจะอัพ patch ล่าสุดนี้หรือยังนะครับ งั้นขอเลือกเป็น Kamen Rider กาบุละกัน ตัวละครนี้มีตัวตนอยู่จริงใช่หรือไม่ ไม่นะครับ ตัวละครนี้อยู่ในอนิเมะไม่ ตัวละครนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่นะ ตัวละครนี้มาจากเกมไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้เป็นคนเกาหลีไม่ใช่ ตัวละครนี้มีพลังพิเศษ ใช่ ตัวละครนี้เป็นคนไม่ดี ไม่ใช่นะครับ ตัวละครนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ มันจะเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ได้ไหมก็อาจจะได้นะ <laughs> ตัวละครนี้มาจากหนังสือ ไม่ใช่ หลงไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตัวละครนี้มาจากทีวีซีรีส์ ใช่ครับ ตัวละครนี้ให้เสียงโดยสการ์เลต โจแฮนสัน ถ้าใครไม่รู้จักก็คือ Black Widow นะครับ ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้เป็นคนญี่ปุ่น ใช่ ตัวละครนี้สีม่วง ใช่ ตัวละครนี้เป็นปีศาจ ก็ตามหลักข้อมูลของมันก็ใช่แหละ อาจจะใช่ก็ได้ เดี๋ยวมันเขว เดี๋ยวมันเขว ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับซอมบี้ ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้มี machine หรือยานพาหนะนะครับ ใช่ ตัวละครนี้สู้ด้วยดาบ ก็ถูกนะ Time Chase Machine Chaser นะครับ โอ้ แสดงว่ามันไม่รู้จริงๆเนี่ยว่ามี Kamen Rider กาบุอยู่นะครับ ลองกด No ไปก่อน มันถามว่าเราจะเล่นต่อไหม ลองให้โอกาสมันอีกสักครั้ง ตัวละครนี้เป็น Kamen Rider ใช่ ตัวละครนี้เดินทางข้ามเวลาอารมณ์แบบเป็นผู้เดินทางแบบข้ามเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ไม่นะ เกี่ยวข้องกับเกมซีรีส์โซ ไม่นะ ก็เป็น kamen rider ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับสีม่วง ใช่ ก็เหมือนถามไปแล้วนะ ตัวละครนี้ตาสีเหลือง กาบุ ใช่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 กาบุตาสีเหลือง ตัวละครนี้ผมสีดำคำถามมันเริ่มกลับมาซ้ำแล้วนะครับก็อาจจะใช่อ่ะ ตัวละครนี้เป็นนินจา ไม่ใช่นินจา มันจะเขวไปชิโนบิแหละ ตัวละครนี้เป็น kamen rider ใช่นะสังเกตดูว่าคำถามจะซ้ำๆแล้วนะครับ ตัวละครนี้สู้ด้วยเลื่อย <laughs> ไม่ใช่ มันคิดว่าเป็นบัฟฟ้านะครับ แต่ใกล้เคียงละ ใกล้เคียงละ ตัวละครนี้เป็นหุ่นยนต์ ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้มีผมสีดำ ก็คิดว่าน่าจะใช่แหละ ตัวละครนี้มีหลายฟอร์ม มีหลายร่างฟอร์ม ใช่ ใช่ นี่ไง kamen rider กาบุ ก็ถือว่าโอเค เก่งมากๆ พอสมควรก็ใช้จำนวนการถามไป 40 กว่าคำถามเลยนะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นงานที่ยากสำหรับ Akinator อยู่พอสมควรนะครับ โอเค เราไปตัวถัดไปเลยดีกว่า ตัวที่ 2 ผมขอเอาเป็น Kamen Rider Geats ละกัน น่าจะง่ายอยู่นะ เพราะว่าตัวแรกนี่ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตัวละครนี้มีพลังพิเศษ ใช่ครับ ตัวละครนี้มาจากอนิเมะ ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้มาจาก movie ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้มาจากเกม ไม่ใช่ ตัวละครนี้เป็นผู้ชาย ใช่ ตัวละครนี้มีผมสีดำ ใช่ ตัวละครนี้มาจากทีวีซีรีส์ ใช่ครับ ตัวละครนี้ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้มาจากการ์ตูน ไม่ครับ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับหิมะ ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้เป็นคนเกาหลี ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้เป็นคนญี่ปุ่น ใช่ครับ ตัวละครนี้สีแดง ไม่ใช่ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับน้ำหอม ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับการ์ด ไม่ครับ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับสีเขียว ไม่ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับสีน้ำเงิน ไม่ ตัวละครนี้สีเหลือง ไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้ไปโรงเรียน ไม่ ตัวละครนี้สีม่วง ไม่ ตัวละครนี้มีเพื่อนเป็นฮีโร่ ใช่ครับ ตัวละครนี้มีปาร์ตี้น้ำชา ไม่นะ ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกับสุนัขจิ้งจอก ใช่ครับ ตัวละครนี้เป็นผู้เล่นบาสเกตบอลไปไกลแล้วพี่ ตัวละครนี้เป็นคนทรยศ ทรยศแบบไหนอะ ไม่รู้สิ ไม่ใช่แล้วกัน ตัวละครนี้ค้นหาสมบัติที่หายไป ไม่นะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครสมมุติ ใช่ครับ ตัวละครนี้มีเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นสาวน้อย ไม่นะ ตัวละครนี้กำลังบันทึกอัลบั้ม ไม่ใช่ ไปไกลแล้วนะเนี่ย character ตัวนี้ยิ้ม ก็ยิ้มอยู่นะ Kamen Rider Geats โอ้ก็ถือว่ากว่าจะตอบถูกนี่ก็คือแบบมึงถามมั่วมาก มั่วทรงไปไกลมากๆนะฮะ โอเคก็ถือว่าตอบถูกนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าระหว่างก่อนที่จะมาถึงคำตอบเนี่ย ถามอะไรไม่รู้มั่วซั่วมากนะครับ ผิดกับ Akinator ที่ผมเคยเล่นเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วพอสมควรนะ หลังๆมานี้พอมันเริ่มถามคำถามหนึ่งที่มันเกือบจะเข้าเป้าแล้ว แล้วมันก็ไปถามอะไรมั่วซั่วนะครับ แล้วเหนื่อยเปล่านะ โอเค ก็ถือว่ายังตอบถูกแล้วกัน ตัวสุดท้าย ไม่ต้องเอาที่ไหนไกลเลยขอเป็น Kamen Rider คูกะแล้วกันอะดูซิว่ามันจะใช้เวลานานไหมเพราะเหนื่อยมากๆแล้วเนี่ยอัดมาแบบจะเป็นชั่วโมงแล้วกับแค่2ตัวเนี่ยเป็น character ที่มาจากอนิเมะไม่ใช่ครับเป็น character ที่ใช้ชีวิตในเกาหลีไม่เป็นคนญี่ปุ่นใช่มาจาก Netflix Series ไม่ใช่ครับเป็น character ที่แปลงร่างใช่เป็น Kamen Rider ใช่เพื่อนkamen rider ที่เกี่ยวข้องกับการ์ดไม่ขอไวๆขอไวๆใช้ชีวิตอยู่ในบรูไนไม่ใช่ เนี่ยมันก็จะแบบไปเรื่อยนะขนาดแบบว่า มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แบบเข้าเป้าแล้วสุดท้ายมันก็ถามแบบออกทะเลนะครับเป็น character ที่เป็นดาวเด่นในหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนไม่ใช่เว้ย character นี้เป็นสีแดงใช่ character นี้ลบบางสิ่งไม่ใช่นึกว่าเป็น Eraserhead อย่างงี้ปะ character นี้มีพลังแบบไวมากๆอะไรอย่างงี้นะครับไม่นะ character นี้เป็นพ่อมดไม่ใช่ครับตอบถูกไวๆเถอะขอร้อง character นี้เกี่ยวข้องกับ Monkey King หรือหงอคงไม่ครับ character นี้เกี่ยวข้องกับมังกรไม่นะ character นี้เปลี่ยนสีได้ใช่ครับ character นี้เป็นคนสเปนไม่ใช่เนี่ยมันออกทะเลอีกละ character นี้มีชื่อเสียงใน Channel Disney ไม่ครับ เย้ ในที่สุดก็จบสักทีก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้เวลาสั้นที่สุดแล้วแต่ก็ยังคงถามออกทะเลอยู่ดีนะครับก็ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าหลังๆมานี้ Akinator มันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเมื่อก่อนคือถ้ามันถามเข้าเป้าปุ๊บมันก็จะ run คำถามที่ใกล้เคียงกับคำตอบของมันมากที่สุดนะครับแต่พอหลังๆมานี้พอมันถามเข้าเป้าอะมันไปถาม way อื่นไงถ้าสมมุติว่า2คำถามก่อนหน้ามันถามว่ามาจาก Kamen Rider ใช่หรือไม่อีกคำถามถัดไปมันก็จะไปหาว่ามาจากเกมนู้นไหมมาจากหนังเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมั่วซั่วไปหน่อยนะถ้าเทียบกับความสนุกเมื่อก่อนนี่เทียบไม่ติดเลยก็ถือว่าทำคลิปออกมาให้ดูแบบสนุกๆขำๆไปแล้วกันนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากทำมากๆพอสมควรถ้าใครสนใจอยากเล่น Akinator เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับลองเอาไปเล่นแล้วปวดหัวได้ภาษาอังกฤษถือว่าไม่ยากถือว่าน้องๆหนูๆสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้แล้วกันยังไงก็ลองไปเล่นดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรหรือจะมาเล่นอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย